สวัสดีครับคุณตาเลี้ยงวัวสวัสดีครับสวัสดีครับคุณตาเลี้ยงวัวสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมว่องสู้ฟังนะครับแน่วไรกว่าครับเรื่องเล่าโอ้ยมันมันฝันขัดว่องยามมื้อคืนครับผมฝันว่าจังสี่ฝันว่าไปเก็บบกงวงนอกบกงหย่าบกงชุกกดบักครับบากดิต้าก็ได้ใต้กะบวองไปเนาะครับผมใต้กะบวองโบราณนะกับวองอ่ะเดียมมันคาสองนะโอครับผมครับ ใส,ไใสไ่ไปใส่ไปไปใส่บกง,งนะ่ะแหละไปเจ็บบกง,งโดนหมอยังไงซะบบาดเทือนี่มือนันเป็นมือเรียนเจ็เนานะพราีเนี่อย่างกระบ,บองไปเขาในี่ห่มบกง,งนะ่ะครับผมบาดเทือนี่ต้องเชียงขาดขาดบะม่นบกง,งโดนบะมันงาบกง,งหักบะมัน่งวงโดนใส่ต่วนใหม่บพราะขาดขาดตาเขาได้ยกกับบองขึ้นแหนขึ้นเบือ้อนงะ่อน่ะครับผมขึนหิน โอ้ยตาแดงจึงคืนอยู่บ่าไม่นิยมอ๋อนี่คิดว่าครับเพราะไงก็สังเกตเห็นแบบผมย้อนตีเสดลงมาหนะครับโอ่เขาว่าผีเผ็ดเพราะไงว่าหน้าผีเผ็ดโบเมนว่าผีเผ็ดนี่บ่เขาว่าผีเผ็ดพ่อแม่เพันว่าผมบอกย่าวอะไรครับผมต<ท>าแดงจึงคืนอ,อยูค่ครับครับว่าเพราะไงก็ได้ก้มเอาห่วงบานครับก้มเอาห่วงเงยขึ้นมองอีก หายวบไปได้ไปเห็นโตัวเดียจุดต้นบักงนั่นนะครับผมเห็นตัวเด็กจุดต้นงวงนั้นเจ็ดหาครับเจ็ดหาเจ็ดหนึ่งครับจังหวัมันคือเป็นแนวนี้จังหวะว่าเจ็ดหาครับเจ็ดหนึ่งเนื้มต่อกันบอกครับเรื่องคนละวัดมันมันคนละวัดเจ็ดหาละวัเนี้มันมันก็มาอยู่ไต่กันดีกันนะเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งมันก็เมันเนื้อต่อกันได้ครับเจ็ดหาเรว่าเจ็ดหนึ่งมันมันอยู่ต้นใหม่ได้ ครับมันอยู่ต้นดอ,อนกหวง,ง,ง,งครับผีนั่นก็อยู่ต้นดอกหวงเนี่ยตาแดงชืิงอยู่งสัยผีเฝ้าผีมาเฝ้าต้นดอกหวงเนาะโอ้โหจ้าจะว่าแบบนี้ตาก็เลยว่าก็ลืหนาาี่บ่พ่อแม่เป็นว่าผีเพศครับผมบอกย่าอห,หนึ่งตาแดงบันเพราะฉะนั้นกลมลงกเอาบอกง่งเมื่อเห็นไปไเลยว่าาาเห็นผีโอ้ครับเพ <บา S 1> ิ<น>่าเห็นเป็นโตเด็กกันนะครับ,บเด็กสามตัวเห็นบ่ละครับคุณตาครับ เลขสามตัวโบ่บเห็นบ่เห็น,นเนาะแต่สุก,กรมันมันตากะเลยบอกคนอยู่เลยว่าสองทัวเมียนะนะป,ปยายามยึดนะครับนี่เขาบอกหาเก่าสองวันอาทิตย์ผ่านมากเนาะครับเนาะครับนมากเลขสามตัวหาเก่าสองครับเ<น>นะบอฟสี่พเ,เพิ่มเติมขึ้นมากอ่ะยึดหารับ,บเจ็ดหนึ่งเนาะครับแม่นครับผมสลอกกับหัวเมื่อเลยนะครับ ตปงวัต่ิ่านมาเนี่ทั้งล่างทั้งบนบอครับคุณตาเก่าหนึ่งได้เนาะครับเก่าหนึ่งเก่าหนึ่งกับเก่าเจ็ดครับเอฟซีเข่าครับเขาก่าหึเข่าเก่าึ่งเนาะครับเนาะครับขาโทษขตัภัยครับตรงๆครับเข่าเก่าหนึ่งครับเป็นผู้ที่ฟันแม่นเนาะครับเอฟซีติดตามติดตามทีฟันขายปบ่อยครับผมเพราะ่ก็ไ่เคยฟันแนวที่จะเสือเพนาอยู่ทันรุ่นรุนครับโอ้ตาแดงจึงคืนเลยตาแดงจึงคืนมาเดีอยพราะไงมเอา เอาบอกมวงเงยหนนาึ้นเราก็เห็นผีเดยเห็นเป็นตัวเดิครับไปไต่บกมองกลางคืนแม่ไต่บกมวงกลางคืน,มมนสมัยโบราณีต้องไปไต่ได้หรอครับจังสิทันโมไต่น่นละแต่ว่าคุ้มือนี่มันเกับเป็นสมัยใหม่เดี๋ยวแต่ว่าความฝันนังพ่อหญ่เลยไปไต่บกมวงครับไปเก็บบกมวงหันละบอกง่ายๆไต่กระวองไปครับผมไปหอดต้นบกมวงแบบแนม้ือมันหลบเป็นตาแงดงจริงคือ บ <c oughs> บาดนี่โอ้ผีดอกตัวบานแน่ไปแน่แนมาเห็นผรมย้อนตะสะอยู่นะอืมครับครับครับนี่ลหละเรื่องบ้านโอ้ยขอบคุณในหลายครับคุณตาที่ให้แนวทางได้เด็ดเนาะมีเหังอีกอยู่บอครับนี่ก็เหเมือขึ้นเดลยยังบอกครับครับครับฝันทวนจะเรียกว่านะครับก็เท่นี้ลหละโอ้ยขอบคุณในหลายครับคุณตาเลี้ยงโอ้ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับคุณตาเลี้ยงครับเดี๋ยวเราเอามารงสิจดไ้แคปหน้าเจ้า นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณตาเลียงวัวกัะท่านผู้ชมห้าเก้าสอาเก้าสองิบแรลกสิเท่ามี3ามดาวมาติดตามคุณตาเลียงวัวกัะท่านผู้ชมห้าเก้าสองห้าเก้าสองอายุของคุณตาเลียงวัวก่ะอายุหกสิบเจ็ดปีอย่างเขาหกสิบแปดปีแล้วก็เลขกัะท่านผู้ชมเจ็ดห้ากับเจ็ดหนึ่ง เห็นชัดเจนชัดแจ๋วค่ะนผู้ชมอยู่ต,ต้นบกม่วงนะคะเนาะก็ขอให้มิโฉม,มิลาบกับคุณตาเลี้ยงวัวนะคะเนาะประจำวัววันที่สิบหกทนวาคมพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามี3ดาวก็เสียดานผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะก็อหอยมิโชคม,มันหมานเฮงเฮงรวยๆค่ะไก่ยิ่เพึ่งผ่าไปใส่นาะค่ะสัมมชุมพอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเบื้องค้องดีกระเบาแอมระทรงกันเลยค่ะเบาแอมลาทงนี่จะเดินทางไปทาบุญยูวัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวีของดีติดไม้ติดมือมาฝากเอฟซีครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรั์ครับคาขายขายขายของโบดีลูกค้าโบ้ไขเขาล้านคนยางพานเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม ของเมตาขาดขายไปใส่เรียกเงินเรียกท่องสื่อเรียกสื่อลอตเตอรี่ึจนสิรอถือกนะครับน้องสมผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนั่งถ่ายอยู่ของใมครับวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอ้ดีคักครับท่ามผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับโอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะไอ้เรื่องการเมตตามหายยมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยคู่เ้ืยอการทายกลับคืนมาได้ ัวเมียไปหาเมียน้อยให้กลับคืนคืนมาได้ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้กลับยากคืนกลับมาได้เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือกการงานการขายไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะครับคนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแล้วเนาะครับผมสาธุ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 นี่เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะหลวงปู่รอดครับหลวงปู่รอดเนาะครับวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หแลยนะครับใช้เลยใช้เลยใช้เลย ปิดออกมาก่อนปั๊บแตะแล้วก็บี้บี้อย่างนี้อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้งโอ้ถ้าปากสามครั้งลูกหัวต่มลูกคิวสามครั้งลูกหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้งครับผมสาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะครับผมเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หลอดเหมือนกันนะครับเนาะครับผมมาจากพัทลุงอยู่พัทลุงเลยเนาะครับผมสาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผมแม่ผมท่านไว้พ่อหลวงปู่หลอดเนี ตอนอนวัสีเหรอเนอะาะสาธุสาธุสาธุขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณคร <ac> ับสวัสดีค,ครับม,มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับอธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการถึงใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเนาะได้สมปรารถนาแน่นอน้าขายสิ่งของต่างๆเนาะเราเราจะขอแล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลงเมตตาพูดกับผู้ใหญ่เนาะมสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชมหลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมเบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบุรอษซาครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เอาไปล่วยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปล่วยน้ากันครับใส่เราดีใส่เราล่วยครับสําหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดีลูกค่ายางบ่เห็นลานเฮาแข่ใครว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามีอาทันมาบดมาบังหนาลาน เห็ดในคนมองมาเห็นลานค่าเฮ้าเดินผ่านเอานวดค้องหลวงปูหลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับดวงจะเปิดท่านที่รับรัพย์ท่านที่ให้เงินในท่องไหลเข้ามาในบ้านในลานค่าลานขายคองเฮ้าครับขายดีปัน,ท,นที่น้ำทท่ทาลำรวยเงินท่องกันหลายครับตนผู้ชมเนาะเบาแอมเราทงหึงยินซื้อเสียงหลวงปูหลอดมานานแล้วมือนี้ครับมีโอกาสแต่มาสักกะกาบหลวงปูนะครับเนาะกับบูชาหนวดไปฝากอฟซีเอาไปรวยน้ำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามีกับมาหักมาหลงก็เอาหนวดของปูหลอดไปท่าครับไปท่าปากนะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเบาเบายังกายผู้สาวผู้เบามากเนี่ยเอาไปใส่ได้ที่กันครับสผู้ชมเอาไปใส่เลยๆวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับสผู้ชมเปิดฝาลงปอูกมากนะครับเนาะแล้วก็บมือแท้ๆครับนผู้ชมมือแท้ๆแล้วก็บบี้ยังสีครับมุนหมุนยังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเถ้อรูปปากสามเถ้อนะครับทาปากสามเถ้อทาคิวสามเถ้อแล้วก็เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับรูปหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชมข้างในนี่เป็นม้วนสามด้ครับด้วยท่านผู้ชมเป็นม้วนสารเป็นน้ํามันมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นหวานเป็นจุดๆดําๆนี่เป็นหวานมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์ลวงปูปุกเสกเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนเนีแต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดนะครับท่านผู้ชมจจกดังบูดังนะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวเนี่แต่งเพลงให้น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้เจทิอาจารย์นี่ส่วนมากก็มีโบลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณมีหลวงปู่คูณแอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วกันนีวัดหลวงปู่หลอดเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่หลอดวัดโกกุมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่ลุยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่ลุยนี่ก็แต่งขึ้นกันนี่ครับ หงืินข่าวว่าใส่ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาที่มาคนหักค้นหลงเบาแอมเราทงกับบุลอลซาครับเอาไปฝากเอฟซีกระโทมาตามเบอร์โทนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับนอเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับสามผู้ชมท่ามผู้ชมครับเอาไปหายาตพี่น้องใส่เอาไปท่าครับให้ดวงเงินบารมีเ่อแพกระจายให้เงินไหลมาที่มาเนาะครับน้องสมผู้ชมและกาเบาแอมเราทงในน้ำมุนมะนำครับดนน้ำมุนของหลวงปุลอดมาห้ยเอฟซีนะครับสามผู้ชม ไปอาบชำระร่างกายสเสนียดจังไรที่บดีทีล่าสีมันบดมันบังสเสนียดจังไรในตัวเขาสิได้ออกไปดื่มกินแล้วก็อาบนะครับท่านผู้ชมเนาะและ้วก็เฮ็ดให้ดวงเขาดีเงินไหลมาที่มากครับท่านผู้ชมมีจํานวนจํากัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจํานวนจํากัดเบาแอมเราตรงนี่เอาม้าโหลายครับมาฝากอิบซีโบลายกระทู้มาได้โทรมาได้ครับมาหาเบาแอมเราตรง เอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยน้ำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ล่ะให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งลำรวยสามสิบล้ลานเป็นละครับท่านผู้ชมเนาะครับผมเดี๋ยวบ่าแอมเราตรงกับสิยงให้เบิ้งตัวเลขก,กับน้ำมุนของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะนี่เพิ่งทำเลยพอเด็เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆปะครับเนี่ยครับผมสาธุสาธุสาธุ อันนี้พี่ผสมน้าอาบนะพี่ผสมน้ําอาบเนาะครับเอาดื่มดื่มก็ได้เนาะดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ําอาบตอนเช้าผสมน้ําอาบตอนเช้าครับครับครับเพราะว่าโดนพวกพีอําอะไรนี่จะหายหมดเลยตรงนี้อืมครับโดนของโดนอะไรครับผสมน้าอาบเลยแบบเราลวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้าอาบครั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 บล้างเสียดจังไรเนาะครับทุธุสาทุโอู้ขอบคุณต้องเบิดมากมากเลยนะครับครับผมสาทุสาทุสาทุสาธาครับผม สาธุสาธุ